ที่นี่แม่หมอฮันชาแนล คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงรายเดือนของทั้ง สิบสอง ราศี คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เนื่องจากการดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ในการทำนายดวงครั้งนี้ ข้าพเจ้าใช้ไพ่นาคราชเลขศาสตร์ในการทำนายดวง สวัสดีค่ะ แม่หมอฮันเองนะคะ วันนี้อยู่กับดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ต้องกราบขออภัยหากมีเสียงรบกวนมีเสียงแทรกเข้าไปในการอัดคลิปนะคะ เนื่องจากที่บ้านมีเด็กน้อยและบ้านติดถนนค่ะ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แม่หมอฮันเองนะคะ เรามาดูดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายนนะคะ ของชาวราศีมังกรค่ะ เริ่มต้นอันดับแรกการเงินของชาวราศีมังกรนะคะ ช่วงนี้ได้รับไพ่ปากหวานก้นเปรี้ยว จะมีปัญหาเข้ามา แต่อาจจะโดนหลอกโดยไม่รู้ตัวค่ะ หรือใครรับปากอะไรเราไว้เนี่ยไม่ได้ทำให้เราสักอย่าง และแถมว่าคนที่รักของเราอาจจะนำปัญหาเรื่องการเงินมาให้ด้วยนะคะ รักหมายถึงรักในทุกรูปแบบนะคะ รักแบบพ่อแม่รัก รักแบบแฟนรักเรา รักแบบพี่น้อง รักแบบครอบครัว หรือรักแบบญาติก็ได้นะ รวมไปจนถึงเพื่อนรักด้วยก็ได้ค่ะ อาจจะหักเหลี่ยมโหดนะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ ชาวราศีมังกรเดือนกันยายนเขาบอกว่า เลือกที่รักมักที่ชังค่ะ แต่ทุกอย่างจะดีขึ้นเหมือนว่าไอ้ที่ผ่านมาที่มันดำๆมืดๆดูอึมครึมเนี่ยกำลังจะดีขึ้นแล้วนะคะ ขยันต่อไปทำหน้าที่ของเราต่อไปนะคะ สุขภาพค่ะ ชาวราศีมังกรคะ เดือนกันยายนต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องปวดหลังปวดเอวปวดกระเบนเหน็บ มีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจ ถ้าใครเป็นโรคหัวใจอยู่อาจจะมีแบบอาการกำเริบได้นะคะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังดูแลตัวเองให้ดี และจะต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเดินค่ะ อันนี้สะดุดได้หกล้มได้หน้ามืดได้เป็นลมได้นะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวกับฝ่าเท้านิ้วเท้าข้อเท้าและก็เล็บเท้านะคะ รวมไปจนถึงเส้นเอ็นที่เชื่อมโยงกับเท้าค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของ ความรักค่ะ ความรักของชาวราศีมังกรนะคะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับ รักไม่สมหวังรักนอกใจหรือรักมีปัญหาถึงขั้นเลิกราได้ ทั้งคนโสดและคนมีคู่นะคะ ต้องระมัดระวังให้ดี ยังไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องความรักมากนัก ดูเหมือนว่าเขาไม่อยากให้โฟกัสเลยอะค่ะ อยากให้โฟกัสเรื่องอื่น เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องอะไรไปก่อน เพราะว่าความรักดูเหมือนแบบ ยิ่งไปโฟกัสมันจะยิ่งผิดหวังนะคะ ท้ายที่สุดค่ะเรื่องโชคลาภนะคะ โชคลาภของชาวราศีมังกรนะคะ จะได้จากคนที่เขารักเรา แต่ก่อนจะได้ก็หักหลังมาก่อนแล้วนะคะ เหมือนมันแบบว่าถ้าไม่ไปถึงที่ก็คือไม่ได้ค่ะ หรือถ้าเกิดจะพูดกันปากเปล่าลอยๆก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนที่เขารักเราอาจจะให้เรานะคะ แต่ไม่ได้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนก็ต้องติดตามทวงถามนะคะ ถ้าเกิดเราเงียบเขาก็เงียบเหมือนกันนะคะ โชคลาภก็คือไม่มีนั่นเอง ไม่ได้มาจากการเสี่ยงดวงนะ แต่มาจากคนที่รักค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่หมอฮันนะคะ วันนี้อยู่กับดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีกุมค่ะ การเงินของชาวราศีกุมนะคะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีเลย มีเกณฑ์ผิดหวัง ขยันผิดที่ผิดทาง เงินไม่สมบูรณ์นะคะ หรือวางแผนไว้แล้วไม่ได้ดังที่หวังนะ พอมาเรื่องการงานนะคะ เขาบอกว่าจะโดนกดดันมากๆเลย มีคนเตรียมหักหลังเราอยู่เพราะเงินเป็นพิษนะคะ แต่เขาบอกว่าถามว่าไอ้เงินที่ผ่านมาที่เคยจะได้จะได้อยู่ไหมได้อยู่นะคะ แต่ถามว่าหลังจากนี้ก็จะไม่ดีนักนะคะ ก็จะโดนกดดัน เพราะฉะนั้นให้เตรียมตัวนิดนึง แล้วก็อย่าไว้ใจใครง่ายๆนะต่อไปนะคะ เป็นเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับท้องน้อยมดลูกอวัยวะเพศนะคะ ผู้ชายก็ท้องน้อยกับอวัยวะเพศนะ เขาบอกว่าให้ระมัดระวังให้ดีนะคะ มันเลขดำๆหมายถึงอาจจะมีอะไรแปลกปลอมหรือเป็นซีสต์เป็นก้อนเนื้อเป็นอะไรพวกเนี้ยในนั้นได้ ส่วนโรคอื่นนะคะ ไม่กำเริบ แต่อย่าเครียดให้มันเยอะนะคะ อาจจะส่งผลกับเรื่องอาการประจำเดือนเลือดหรือปวดท้องอาหารเป็นพิษพวกเนี้ยอาจจะทำให้เกิดขึ้นได้นะคะต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภค่ะ โชคลาภของชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยไม่ได้มีโชคจากการเสี่ยงดวงเลย แต่เป็นโชคจากบุญเก่า บุญเก่าหมายถึงเออใครเคยยืมไป ใครเราเคยทำบุญกับใครไว้ เขาอาจจะมา support เรา รวมไปถึงการทำบุญกับคนเป็นคนตายด้วยนะคะ อันเนี้ยถ้าเกิดมีใครคนหนึ่งที่เสียไปแล้วอาจจะอ่ะโอเคเออเบิกบุญมาไปซื้อหงซื้อหวยหรือซื้อเลขอายุเขาแล้วถูกได้นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของความรักค่ะ ชาวราศีกุม ใครที่รอให้คนเก่ากลับมาไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนเคยเลิกราไปเนี่ย มีเกณฑ์ว่าเขาจะกลับเข้ามานะคะ อ่ะส่วนคนที่โสดอยู่จะได้คนไกลค่ะ เป็นคนไกลตัว แต่สถานะที่ลังเลลังเลก็อาจจะชัดเจนขึ้นด้วยก็ได้นะคะ เลขแบบนี้เป็นเลขเดียวกันนะ สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่หมอฮันนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีมีนค่ะ เริ่มต้นกันที่เรื่องการเงินนะคะ เขาบอกว่าการเงินมีคน support ดีมากๆเลย แต่ตัวเจ้าของเองนี่แหละค่ะจะไปทำให้ตัวเรามีปัญหา เช่นนำเงินในอนาคตมาใช้มากจนเกินไป หรือนำเงินที่มีอยู่ไปวางแผนในอนาคตมากจนเกินไปค่ะ คือรีบใช้จ่าย อาจจะทำให้เกิดการหมุนเงินขึ้นมาได้ อันเนี้ย ขึ้นอยู่กับตัวเราจัดการนะคะ แนะนำว่าอะไรยังไม่สมควรก็ยังไม่ต้องรีบค่ะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ มีคน support ดี แต่การ support นี้ย่อมมีข้อแลกเปลี่ยนนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ให้ระวังนิดนึงนะคะ รับได้แต่อย่าเยอะ ต่อไปในเรื่องของสุขภาพค่ะ ช่วงนี้ชาวราศีมีนต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะ อาจจะมีการเจ็บปวดหรือเจ็บเนื้อเจ็บตัวจากการเดินทางไกลนะคะ หรือการไปโน่นมานี่ได้ อาจจะมีการปวดหลังปวดเอวปวดกระเบนเหน็บนะคะ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปวดข้อปวดกระดูกนะ ส่วนโรคอื่นยังไม่กำเริบนะคะ ปกติดีดูแลตัวเองเรื่องการเดินทางก็พอค่ะ ต่อไปนะคะในเรื่องของโชคลาภค่ะ ไม่มีโชคทั้งจากเรื่องของการเสี่ยงดวงและเรื่องการงานค่ะ แถมท่านเตือนให้ระวังด้วยนะคะ ว่าในสายงานอาจจะมีการพูดพาดพิง หรือบ่นหรือนินทาในเรื่องของการที่เราได้รับมอบหมายมาแล้ว แล้วเราทำไม่ได้นะคะ ต่อไปในเรื่องของความรักของชาวราศีมีนค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ คนโสดนะ เขาบอกว่ายังมองไม่เห็นทางเลย ยังไม่รู้ว่าเขาจะเลือกเราหรือเปล่า หรือเราไม่รู้ว่าตัวเราจะเดินไปต่อกับเขาดีไหม ยังเลือกไม่ได้ ยังมองไม่เห็นโอกาสนะคะ หรือเขาก็ยังไม่คิดที่จะเลือกเรา ยังไม่ได้ปูทางไปกับเรา ส่วนคนที่มีคู่แล้วให้ระวังให้ดีนะคะ มีเกณฑ์โดนคนรักทำอะไรลับหลัง และทำให้เราผิดหวังโดยที่ไม่รู้ตัว อันนี้ไม่ได้แปลว่าจะต้องโดนนอกใจอย่างเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ แม่หมอฮันเองนะคะ วันนี้อยู่กับดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีเมษค่ะ เริ่มต้นที่การเงินนะคะ การเงินชาวราศีเมษคือดีมากนะคะ ค่อนข้างจะมีคน support การเงินเขียวแล้วค่ะ แต่ใช้เงินได้ถูกทิศถูกทางนะคะ หาเงินได้ถูกที่ถูกทางด้วย มีคน support ดีในเรื่องของการเงินค่ะ หรือว่าคนรักจะเปย์เงินนะ รักในที่นี้ของหมอคือไม่ว่าจะรักแบบพ่อแม่รักเรา เพื่อนรักเรา แฟนรักเรา หรือเพื่อนร่วมงานรักเรา รวมไปจนถึงคนอื่นๆนะคะ ที่เขารักเราในทุกรูปแบบจะ support เราในเรื่องของการเงิน แต่ได้มาแล้วก็รู้จักเก็บเก็บไปบ้างนะคะ ต่อไปนะคะในเรื่องของการงานค่ะ เขาบอกว่าอ่าถ้าเกิดคิดจะออกงานนะ ให้คำนึงถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นว่ามันมีทุกที่ค่ะ และไม่แนะนำให้ออกกระทันหัน แนะนำให้หางานให้ได้ก่อนนะคะ เพราะมันเป็นเลขดำ เหมือนว่าถ้าเกิดเราเผชิญปัญหาตรงนี้ไม่ได้ไปเผชิญปัญหาข้างหน้าก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ ท่านเตือนประมาณนี้นะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพหนึ่งเลยต้องระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับภูมิแพ้ไข้หวัดไอจาม มีปัญหาเกี่ยวกับเหงือกฟันทอนซิลหรือระบบทางเดินหายใจนะคะ สองให้ระวังเรื่องปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ค่ะ ลำไส้คือทั้งส่วนกลางและส่วนปลายนะคะ อาจจะมีปัญหาได้เกี่ยวกับเรื่องระบบขับถ่าย อันเนี้ยให้ตรวจเช็คนิดนึงนะคะ เพราะไพ่ขึ้นสีดำหมายความว่าอาจจะเป็นหนักหรืออาจจะมีสารก่อมะเร็ง หรือกินอะไรที่มันทำให้ปวดท้องถึงขั้นอาจจะต้องมีเกณฑ์ผ่าตัดได้นะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภค่ะ โชคลาภจะได้มาจากการไปมูค่ะ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แนวแนวพญานาคนะคะ ก็จะได้เลขได้โชคมา แต่ห้ามบอกผู้อื่นนะคะ หรือไปเองเห็นเองเท่านั้น ถ้าไม่ได้ไปงดโชคไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนมีคู่ก่อน เขาบอกว่าช่วงนี้คนมีคู่ความรักก็ดีแหละค่ะ แต่ถ้าเกิดจะต้องตัดสินใจอะไรขึ้นมา ก็แนะนำว่าให้ช่วยกันตัดสินใจ เราห้ามโรเรนะคะ เพราะถ้าโรเรปุ๊บ มีปัญหาไปกดดันคนรักทันทีโดยที่เราไม่รู้ตัว ส่วนในโหมดของคนโสดค่ะ คนโสดจะมีคนเข้ามาหรือมีจนเราไม่รู้จะเลือกใครดี เขาบอกว่าถ้าเรารู้สึกว่าคนไหนดีให้เลือกคนนั้นนะคะ อย่าโลเลเพราะมิฉะนั้นแล้วปลาอาจจะหลุดจากมือได้ทั้งหมดเลย สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่หมอฮันนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายนนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีพฤษภค่ะ เริ่มที่การเงิน ชาวราศีพฤษภต้องระมัดระวังเรื่องการเงินนิดนึงนะคะ เขาบอกว่าอย่าไปพูดว่ามีค่ะ หรืออย่าไปพูดว่าไม่มีนะคะ ให้ทำตัวเฉยๆนิ่งๆปกติไป เพราะการเงินจะไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่ แต่ไม่เดือดร้อนผู้อื่นแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานค่ะ ช่วงนี้การงานน่ะกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างดีดีและดีเลย แต่อย่าใจร้อนนะคะ อย่ารีบตัดสินใจอะไร ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจเพื่อเซ็น เพื่อไปต่อหรือเพื่อ เลือกที่ไปหรือไปสอบหรืออะไรอย่างนี้ รวมไปจนถึงตัดสินใจเลือกเงินเดือนนะคะ มันอาจจะมีเรื่องเข้ามาให้เรารีบตัดสินใจ แต่เขาบอกอยากให้พินิจพิเคราะห์ดีๆ ถ้าต้องทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน การเงินนั้นอาจจะทำให้เรามีปัญหาทีหลังได้ เพราะฉะนั้นตัดสินใจช้าๆดีๆนะคะ คิดให้ถี่ถ้วนก่อน ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ไม่มีอะไรต้องระวัง แต่มันมีโรคแอบแฝงหรือว่าโรคที่เราเป็นอยู่อาจจะกำเริบได้ อันนี้ดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของโชคลาภค่ะ โชคลาภมีนะคะ ไม่เยอะไม่มากนะคะ แต่ห้ามบอกเลขคนอื่น อารมณ์ว่าซื้อคนเดียวซื้อเงียบๆนะคะ ถ้าบอกแล้วจะไม่ถูกหรือเลขเคลื่อนจ้ะ ต่อไปในเรื่องของความรักนะคะ ทั้งคนโสดและคนมีคู่ หมอขอเริ่มที่คนมีคู่ก่อนนะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้ความรักเนี่ย โอ้โห มันแย่ซะเหลือเกิน มันเหมือนจะไปต่อไม่ได้แล้ว จริงๆแล้วสามารถไปต่อได้นะคะ ขอแค่เราเปิดใจคุยเรื่องปัญหาหรือเคลียร์กันแบบจริงจัง ทำความเข้าใจกันก็จะไปกันต่อได้เองนะคะ เพราะว่าเราอาจจะไปเห็นงานดีกว่าเขาก็ได้ เขาเลยหงุดหงิดเอานะ ทีนี้ไปดูกันต่อในเรื่องของคนโสดค่ะ คนโสดเนี่ยเขาบอกว่าความรักมันยังไปต่อไม่ได้ค่ะ ให้โฟกัสเรื่องงานไปก่อน มิฉะนั้นจะปวดหัวทั้งเรื่องงานและก็เรื่องรักนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่หมอฮันนะคะ วันนี้อยู่กับดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ของชาวราศีเมถุน เริ่มที่การเงินเขาบอกว่าการเงินช่วงนี้โอ้โหเงินเก็บรั่วไหลมากนะคะ เกือบจะไปต่อไม่ได้แล้วเลยต้องเอาเงินเก็บออกมาใช้แทบจะชักหน้าไม่ถึงหลังกันเลยทีเดียวค่ะ ต่อไปในเรื่องของ การงานนะคะ การงานช่วงนี้ก็คือโอ้โห อืดมากนะคะ ดูเหมือนว่าจะเหนื่อยหนักสาหัสเหลือเกิน แต่ถามว่าไปต่อได้ไหมจะออกเลยดีหรือเปล่า เขาบอกว่าที่ใหม่ที่เก่าไม่ต่างกันเลยค่ะ อดทนไปก่อนนะ ต่อไปในเรื่องของสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกระเพาะอาหารหลอดอาหารนะคะ หรือมีพวกกรดไหลย้อนหรือว่ามีอาการปวดแสบปวดร้อนที่ท้องนะคะ แล้วก็กลางลิ้นปี่ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของ โชคลาภค่ะ เขาบอกว่าโชคลาภอะโชคดีตรงที่ว่ามีคน support ในเรื่องของงานนะคะ เพราะฉะนั้นหางานได้แล้วค่อยย้ายเนาะ หรือว่า อยู่ไปก่อนนะคะ ลองเรียนรู้ไปก่อนเผื่อทุกอย่างจะดีขึ้นนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้โชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงมาเลยนะคะ ให้โชคเรื่องกับคน support เกี่ยวกับเรื่องงาน จะเจอเพื่อนร่วมงานที่ดี หรือไม่ก็จะเจอเจ้านายดี หรือไม่ก็ คนที่เขาดูแลเราเขาจะ support เราดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักค่ะ ทั้งคนโสดและคนมีคู่นะคะ เริ่มที่คนมีคู่ก่อนเขาบอกว่าช่วงนี้มันเครียดเหลือเกินกับความรักมัน ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นอยากให้มองถึงอนาคตข้างหน้านะคะ ว่าถ้าเกิดเลิกกันไปแล้วมันจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ส่วนคนไม่มีคู่ค่ะ เขาบอกว่าช่วงนี้มันมีคนแอบมองอยู่นะ แต่เขาก็ยังไม่ได้คิดจะเข้ามาจีบเรา เพราะฉะนั้นเฉยๆไปก่อนได้ก็ดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่หมอฮันนะคะ วันนี้อยู่กับดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีกรกฎค่ะ ชาวราศีกรกฎเรื่องการงานนะคะ ค่อนข้างที่จะแย่เลย โอ้โห อย่าเพิ่งออกนะคะ อดทนไปก่อนเนาะ กำลังจะเริ่มต้นใหม่แล้วค่ะ ก็รอนิดนึงเพราะตัวเลขมันบอกว่าอึมครึมนะคะ อึดอัดนะ เหมือนจะช่วยแต่ไม่ช่วยนะคะ เหมือนโดนแกล้งนะคะ แต่ว่าอาจจะดีขึ้นนะ อย่าเพิ่งรีบออกจากงาน ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เขาบอกว่าการเงินเนี่ย โอ้โห มองไม่เห็นทางกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ถามว่าผ่านไปได้ไหมก็ผ่านไปได้แหละค่ะ ยังไปได้เรื่อยๆ แต่เหนื่อยหนักสาหัสเหมือนกัน ส่วนในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพดีขึ้นค่ะนะ อาจจะ ไม่เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ได้แย่ลงนะคะ รู้สึกเหมือนว่า ถ้าเทียบกับเดือนก่อนเดือนนี้คือโอเคขึ้นเยอะเลยนะคะ สุขภาพไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงเยอะ ต่อไปในเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภจะมีเกณฑ์ถูกหวยนะ แต่อย่าพูดอย่าบอกอะไรใครนะคะ ถ้ามีอะไรก็คือซื้อไปตามนั้น อย่าคาดหวังให้มากนะคะ แล้วก็ ไม่อยากให้บอกใครเลยเพราะเลขจะเคลื่อนค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักของคนโสดก่อนนะคะ คนโสดของชาวราศีกรกฎเนี่ย จะเหนื่อยหนักหนาสาหัสมากค่ะ แทบจะไม่อยากมีความรักกันเลยทีเดียว หรือเขามองว่าเราเป็นตัวเก็บ เราเป็นตัวในความลับ หรือเราเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ ในสถานะที่จะชัดเจนกับเราได้นะคะ ส่วนคนมีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้จะเหนื่อยหนักแบกภาระทุกอย่างในเรื่องของความรู้สึกก็ดูเหมือนว่าเขาจะลังเลโลเล แม้กระทั่งเปิดเนื้อเปิดตัวเขาก็ไม่เปิดนะคะนะ เพราะฉะนั้นจะไปต่อหรือพอแค่นี้อันนี้ขึ้นอยู่กับเราว่าเราเหนื่อยพอแล้วหรือยังนะคะ ทั้งคู่เลย ทั้งคนโสดแล้วก็ คนมีคู่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่หมอฮันนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกันยายนของชาวราศีสิงห์ค่ะ การเงินของชาวราศีสิงห์ช่วงนี้เขาบอกว่าหมุนเงินคล่องตัวดีนะคะ แต่อย่าไปจับจ่ายใช้สอยอะไรในอนาคตข้างหน้าหรืออย่าเพิ่งวางแผนไปทำอะไรและช่วงนี้ให้งดเดินทางสักนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาหนี้สินเพิ่มเติม ส่วนในเรื่องของการงานมีคน support ดีค่ะ แต่อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ อาจจะไม่ถูกใจเรา แต่ก็ยังไม่อยากให้เปลี่ยนงานนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพค่ะ ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวังปัญหาปวดหลังปวดเอวปวดกระดูก อันนี้ปวดเรื้อรังนะคะ เป็นมานานแต่รอบนี้อาจจะปวดมากกว่าเดิมถึงมากๆเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภค่ะ โชคลาภจะได้จากการไปมูหรือการเดินทางนะคะ การเดินทางในที่นี้หมายถึงการเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนนะคะ อาจจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น มีโชคจากตรงนั้น แต่ไม่ได้ให้โชคเรื่องการงานมาเลย ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ทั้งคนโสดและคนมีคู่ ในช่วงนี้ให้ระมัดระวังให้ดีนิดนึงค่ะ อาจจะมีปัญหาทะเลาะวิวาทกัน หรือคุยกันแล้วไม่ลงตัวดวงเป็นอย่างนี้ทั้งสองคนเลยนะคะ ทั้งสองฝ่ายเลย เพราะฉะนั้นให้ใจเย็นๆนะคะ มันขึ้นอยู่กับบุญกรรมนะคะ ยังไงก็มีในเรื่องของความรักเข้ามาแน่ๆค่ะ แต่อาจจะทุกข์หน่อยทั้งคู่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ แม่หมอฮันเองนะคะ วันนี้อยู่กับดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีกันค่ะ การเงินของชาวราศีกันนะคะ หมุนไม่ได้เลยค่ะ ฝืดมากๆนะคะ มีปัญหานะคะ เวลามีปัญหาชาวราศีกันไม่ค่อยพูดไม่ค่อยบอกใคร แนะนำลองปรึกษาท่านอื่นดูนะคะ เผื่อทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานระวังโดนหลอกค่ะ มีคนมาพูดขายฝัน แต่ถ้าสิ่งที่เราทำอยู่ดีแล้วนะคะ การเงินก็จะดีขึ้นจากการงานตรงนี้ด้วย ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีกันให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับท้องน้อยอวัยวะเพศ มีการปวด ท้องหรือว่าอาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับลำไส้ส่วนปลายและอวัยวะเพศท้องน้อยนะคะ อันนี้อาจจะหมายถึงการเป็นริดสีดวงได้ด้วยนะคะ ให้ระมัดระวังนิดนึง ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของโชคลาภค่ะ โชคลาภชาวราศีกันไม่ได้มีโชคจากการเสี่ยงดวงนะคะ แต่จะได้จากการทำงานค่ะ ตั้งใจทำงานให้ดีค่ะ ทำงานให้เหมือนที่เรารักอะไรบางอย่าง คือทุ่มเทให้เต็มที่และผลจะออกมาดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักค่ะ เอาที่คนโสดก่อนเลยเขาบอกว่าคนโสดนะคะ คุยไปเรื่อยๆค่ะ อย่าเพิ่งไปคิดมาก อย่าเพิ่งไปคิดมีสถานะกับใคร ส่วนคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้พูดดีๆกับเขานิดนึง อย่าเอาความเครียดมาระบายที่คนรักค่ะ เพราะอาจจะทำให้มีปัญหาได้ หรือว่าอาจจะทำให้รู้สึก ตึงๆใส่กันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่หมอฮันเองนะคะ วันนี้อยู่กับดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ของชาวราศีตุลค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงนี้เรื่องการเงินค่อนข้างมีปัญหานิดนึงนะคะ ในเดือนนี้อยากจะให้วางแผนให้ดีค่ะ มิฉะนั้นแล้วการเงินจะติดขัดได้ ถึงขั้นขาดมือได้เลยทีเดียวค่ะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้การงานของชาวราศีตุลถือว่ามีคน support ดีลูกค้ากำลังติดนะคะ กำลังรักกำลังหลงแต่จะเหนื่อยมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้เหนื่อยแค่กับคนนะคะ เหนื่อยกับงานแล้วก็เหนื่อยกับใจด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับการปวดท้องนะคะ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับท้องหรือลำไส้นะคะ อันนี้ค่อนข้างจะเรื้อรังรักษายาวนะคะ ต้องดูแลตัวเองให้ดี ถ้าได้เป็นแล้วหายยากค่ะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ จะมีโชคจากการเสี่ยงดวง แต่เป็นเสี่ยงดวงจากทางไกลและ อาจจะเกี่ยวข้องกับองค์ปู่พญานาคท่านใดท่านหนึ่งค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เริ่มต้นที่คนโสดกันก่อน คนโสดนะคะ เขาบอกว่าอย่าลังเลค่ะ จะจีบก็จีบ จะคุยก็คุย จะคบก็คบ จะเปิดใจก็เปิดใจนะคะ ส่วนในเรื่องของคนมีคู่ ช่วงนี้คนมีคู่พยายามแบ่งเวลาให้กับเรื่องของคนรักสักนิดนึงนะคะ อย่าขยันทำแต่งานอย่างเดียวค่ะ เพราะอาจจะทำให้ไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ แม่หมอฮันเองนะคะ วันนี้อยู่กับดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีพฤศจิกค่ะ ชาวราศีพฤศจิกนะคะ การเงินในช่วงนี้ของเดือนนี้จะต้องระวังให้ดีมีเกณฑ์หมุนเงินไม่ทันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ไม่ได้ดีมากขึ้นสักเท่าไหร่นักนะคะ ขึ้นอยู่กับการวางแผนเดิมนะ ส่วนเรื่องการงานค่ะ เขาบอกว่าการงานจะมีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ เห็นงานแหละแต่ยังไม่เห็นเงินเท่าไหร่ค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีพฤศจิก มีปัญหาเกี่ยวกับโรคเดิมๆค่ะ เนื่องจากไม่ค่อยดูแลนะคะ อยากให้ดูแลเอาใจใส่ตัวเองนิดนึงค่ะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะ จะได้โชคจากคนที่รักค่ะ แต่เงื่อนไขของการได้คือการขอนะคะ คือการพูด คือการบอก ถ้าไม่พูดไม่บอกก็ไม่ได้นะคะ คนที่รักของหมอนะคะ คือเพื่อนรักเราก็ได้ พ่อแม่รักเราก็ได้ แฟนรักเราก็ได้ หัวหน้างานรักเราก็ได้ รักในทุกสถานะค่ะ เขาจะเปย์เรานะ ต่อไปนะคะ เรื่องความรักของชาวราศีพฤศจิกค่ะ เริ่มต้นที่คนโสดกันก่อนนะคะ คนโสดนะคะ จะเจอปัญหาเรื่องความรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ อย่าเลือกเยอะนะคะ มีคนเข้ามาก็อย่าโป๊ะแตกนะคะ คุยไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยให้เวลากับตัวเองนะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะ ให้ระวังจะมีปัญหาเรื่องเวลาจนไม่มีเวลาให้กับคนรัก หรือมันมีแหละค่ะ แต่ไม่ให้เวลากับคนรัก เพราะมัวไปยุ่งกับเรื่องอื่นๆ แบบไม่จัดสรรเวลา จะทำให้ความรักมีปัญหาได้นะคะ สวัสดีค่ะ แม่หมอฮันเองนะคะ วันนี้อยู่กับดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ของชาวราศีธนู ชาวราศีธนูนะคะ ในเรื่องของการเงินต้องระมัดระวังนิดนึง แต่ไม่ได้แย่ค่ะ ดีด้วยซ้ำ แต่ให้คิดเยอะๆ ไต่ตรองให้ดีนิดนึงค่ะ จะได้ไม่พลาด ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีธนู อย่าไปเชื่อเขานะคะ ถ้าใครบอกให้ออกจากงาน หรือใครกดดันอะไรมาให้นิ่งๆเข้าไว้อยู่ไปก่อน อดทนไปก่อนนะคะ คนที่มากดดันจะได้เครียดและออกไปเอง ส่วนถ้าตัวเรามีเรื่องเครียด พยายามจัดการตัวเองให้ได้นะคะ อย่าคิดถึงขั้นออกงาน เพราะเราอยู่ตรงนี้ต่อไปได้ค่ะ ถ้าออกหางานยากนะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพค่ะ ช่วงนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ปวดท้องนะคะ อันเนี้ยถ้ารักษาอยู่แล้วเดิมนะคะ ก็จะดีขึ้นแต่ไม่ถึงกับหายขาด ส่วนใครที่กำลังจะเป็นใหม่ อันนี้แนะนำให้เช็คให้ละเอียดนิดนึง เพราะไพ่มันเป็นสีดำ สีดำหมายถึงมะเร็งได้ สีดำหมายถึงการเป็นเรื้อรังได้ หรือเป็นเนื้อร้ายได้นะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภค่ะ ไม่มีโชคเลย ไม่ว่าจะเป็นโชคจากคนรักหรือการหางาน หรือการงานก็ไม่ได้นะคะ ไม่เสี่ยงโชคจะดีที่สุดค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เริ่มต้นที่คนโสดกันก่อน คนโสดช่วงนี้จะรู้สึกเหนื่อยๆเพลียๆกับความสัมพันธ์นะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงกับเราแน่ หรือว่าเราควรที่จะหยุดดี อันนี้แนะนำให้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ยังไม่ต้องรีบ ส่วนคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้จะรู้สึกน้อยใจกับความสัมพันธ์นะคะ รู้สึกนอยๆยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกนะ มันรู้สึกเหนื่อยไปหมดนะคะ รู้สึกเหมือนว่าเราคิดมากไปคนเดียวนะคะ หรือเขาไม่ได้ดั่งใจเรา มันเลยทำให้เหนื่อยๆนิดนึงนะคะ แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้แหละค่ะ สู้ๆค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมรับฟังในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ